สวยเป๊ะขึ้นจริงๆค่ะสำหรับกวางวันปิยะออมสินนบกุลหรือกวางเดอะเฟสซึ่งจากที่ทราบกันว่าปัจจุบันเธอทำจมูกมาแล้ว หก ครั้งกว่าจะสวยตรงใจที่สุดผ่านมาเยอะมากๆ ล่าสุดเธอเล่าประสบการณ์ทำจมูกทั้งหมด ให้ทราบว่า ครั้งแรกตั้งแต่อายุ สิบแปด ตัดสินใจทำเพราะรู้สึกว่าหน้าสวยหมดแล้ว แต่จุดบกพร่องคือจมูกแบบชมพู่แต่ไม่จบยังจมูกชมพู่เหมือนเดิมแค่มีสันจมูก ครั้งที่สองไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมแค่ถามเพื่อนว่า ไปทำจมูกที่ไหนมาสวยดีเลยไปทำที่เดียวกับเพื่อนบริฟหมอว่าขอโด่งให้มากที่สุดเพื่อแก้ไขจมูกชมพู่แต่ผลลัพธ์ทำออกมาไม่ตอบโจทย์เหมือนเดิม ครั้งที่ สาม เจอในโฆษณา Facebook เป็นคลินิกที่หมอเพิ่งเรียนมาจากเกาหลีแก้แบบ open แต่ด้วยที่เพิ่งเข้าวงการรายได้ไม่ได้มีมากเลยหาที่เขารับแบบรีวิวเลยตัดสินใจทำที่นี่ตื่นมารู้สึกสวยมากเรียวแหลมมิดโลก เกาหลีหน้าหวานมาก แต่ไม่ถึงอาทิตย์จมูกล้มเอียงไปอยู่อีกฝั่งสุดท้ายถอดและพักจมูกหนึ่งเดือนกลับไปทำใหม่เป็นแท่งที่สี่ ครั้งที่สี่กลับมาสวยเหมือนเดิมจมูกตั้งตรงแต่ผ่านไประยะหนึ่งล้มอีกเลยกลับไปหาหมออีกไม่ไหวแล้วล้ม ติดกันในระยะเวลาแค่สองเดือนสุดท้ายหมอสั่งถอดพัก หก เดือนหมอมีความรับผิดชอบดีมากๆเขาเสนอการแก้ครั้งที่สามมาแต่ตนไม่เอาแล้วซึ่งเป็นช่วงประกวดเดอะเฟสด้วยหน้าที่ทุกคนเห็นตอนนั้นไม่มีซิลิโคนในจมูก พอแข่งจบมีโอกาสเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต ผู้จัดการให้ไปทำจมูกเพราะไม่ขึ้นกล้อง ครั้งที่ห้าไปทำอีกครั้งที่ผู้จัดการแนะนำใช้กระดูกหลังหูอีกข้างเท่ากับไม่มีกระดูกหลังหูแล้วผลลัพธ์พึงพอใจมากชอบมากธรรมชาติแทบดูไม่ออกกว่าไปทำจมูกมา จนอยู่มาประมาณ หก ปี ครั้งที่ หก ทำเพราะรู้สึกว่าจมูกเราไปได้อีก